ตอนที่ 11 ดูเหมือนว่าตระกูลซ่งจะต้องเพิ่มฉันเข้าไปอีกคนสินะ เออโชคร้ายชัดๆนะเป็นไปไม่ได้นะ ซ่งถิงเฟย นี่มันเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความชั่วร้ายที่คุณทิ้งไว้เหรอ เธอเกิดมาจากชื่อเหยาโถ่เว้ย ดังนั้นซ่งกรุ๊ปจึงต้องแบ่งหุ้นครึ่งหนึ่งให้กับเธอ อย่าพูดถึงมันได้ไหม ฉันรำคาญใจพอแล้วเนี่ย ก็นะ ดูเหมือนว่าฟางจิ้งจะให้กำเนิดลูกสาวของซ่งถิงเฟย แล้วก็เป็นลูกสาวที่เขารักมากซะด้วย หนูเป็นเพื่อนร่วมชั้นของเสี่ยวไปใช่ไหมจ๊ะ ซ่งเหยา ผมเปียของหนูมันดูสวยมากเลยนะ <laughs> แล้วเจอกันใหม่นะคะพี่สาว บ๊ายบาย ลาก่อนนะ <laughs> ได้แล้วไอเข้มลับอ่ะ เอาละทะเบียนบ้านของเธอก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ฉันจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะ ในดาวเคราะห์สีน้ำเงิน เมื่อเด็กอายุครบ 18 ปีแล้วผู้ปกครองก็จะไม่มีหน้าที่ต้องเลี้ยงดูอีกต่อไปอ่ะ ก็ถ้าไม่มีอะไรเธอก็ไปได้แล้วไป ไปชิวไป ได้เลยค่ะ คุณพ่อ หนูต้องขอโทษที่สร้างปัญหาให้นะใกล้จะถึงเวลาอาหารเย็นแล้ว หนูต้องกลับแล้วล่ะ ก็ถ้าฉันไม่กลับไปมันก็จะไม่ดีน่ะ ที่จะปล่อยให้คนจากตระกูลเย่รอนานน่ะนะ ฮะอะไรนะ กับบ้านตระกูลเย่เหรอ อ้าว นี่ฉันไม่ได้บอกนะว่าฉันอาศัยอยู่กับเด็กจากตระกูลเย่น่ะ แล้วเขาก็ชวนฉันไปอยู่ที่บ้านนั้นเองด้วยอ่ะ อะไรนะ ติดตัน เดี๋ยวก่อน มีการกล่าวหากันทางอินเทอร์เน็ตว่าม่อหยินเหอต้องการที่จะแต่งงานกับแก นี่มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมเฮ้เข้าแผนเลยนี่นะ โอ้ ออกมาแล้วสินะ หน้าตาของนักธุรกิจ อย่างนี้มันน่ารังเกียจจริงๆเลยนะ ราวกับว่าฉันสามารถแต่งงานกับม่อหยินเฮ่อได้เลย เขาก็จะกลายเป็นพ่อตาของม่อหยินเฮ่อได้หยุดฝันกลางวันได้แล้ว <laughs> แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องโกหกนะเรื่องโจ๊ก มันก็แค่เด็กน้อยคนหนึ่งที่เล่นพิเรน จนทำให้พวกเราเอะอะกันก็เท่านั้นเอง แต่ท่านหญิงใหญ่ตระกูลเย่ชอบฉันมากแล้วบอกว่า เธอจะแนะนำใครสักคนให้ฉันรู้จักด้วยละ ลืมไป ไม่มีอะไรแล้วนี่ งั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะ หยุด แกน่ะ ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ พูดให้มันชัดเจนทีสิ อ่าฮะ ใช่ พูดความจริงให้มันชัดเจนสักทีสิ ว่ามันเป็นยังไงแถลงไขมาแต่นี้ ก็คุณหญิงใหญ่เย่น่ะกล่าวว่า ครอบครัวของพวกเขาน่ะไม่เคยถูกคุกคามจากใครเลย แต่ตระกูลซ่องก็ยังมีเด็กตัวน้อยที่ไม่รู้จักความคิดดีชั่วน่ะ พวกแกคิดจะแย่งชิงสมบัติของครอบครัวคนอื่นละสิ ทำแบบผิดศีลธรรมด้วยอ่ะ ก็พวกคุณต้องโทรหาซ่งก๊กภายในเวลา3 นาทีไม่งั้นทุกอย่างก็จะล้มละลายแน่ ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกคุณได้นอนหลับอย่างสุขสบายและสงบแน่นอน ฮะ อะไรนะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแก แกถึงมีความคิดแย่ๆอะไรแบบนั้นขึ้นมา พวกเราตระกูลซ่งจะไม่ทำการรักษาอาการป่วยของพวกตระกูลเย่ได้จนกว่าพวกเราจะแต่งงานกันกับเธอ พี่ชาย คือฉัน นะใจเย็นอย่าทำร้ายกันเลยนะ คุณหญิงใหญ่ตระกูลเย่น่ะนึกถึงความเมตตาของฉันในการช่วยเหลือหลานชายของตระกูลเย่ไว้ยังไงล่ะ และยินดีที่จะให้โอกาสฉันในการแก้ตัว ตระกูลเย่ต้องการให้ฉันรักษาอาการป่วยของโม่หยินเหอ ถ้าเกิดรักษาได้ขึ้นมานี่ก็จะถูกลืม ถ้าเกิดรักษาไม่ได้ขึ้นมาซ่งก๊กของพวกเราก็มีแต่ต้องล้มละลายเท่านั้นแหละฮะนี่หุบปากยายสารเลวแกรู้ไหมว่าแกกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ฮะ แกมีหางนำโชคหรือไงเนี่ย ถ้าแกสามารถรักษาอาการป่วยของม่อหยินเหอได้งั้นเหรอฮะ อย่าพูดให้ขำหน่อยเลย หยุดหลอกลวงคนที่นี่ได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นพ่อก็ต้องลองเสี่ยงดู คุณปู่กับคุณแม่ของฉันน่ะเป็นคนวางรากฐานไว้ให้แล้วไม่ใช่เหรอ เพราะมันคือชีวิตและความตายเหมือนใบไม้ร่วง รวมเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลซ่งของพวกเรา พวกคุณยังจะยืนดูมันเป็นอย่างนี้ต่อไปได้อีกเหรอฮะ ไร้สาระ มันจะเป็นไปได้ยังไงฮะ แก ซึ่งเป็นขยะจากดาวคุก จะรักษาเด็กจากตระกูลเย่ได้ยังไง ล้อเล่นหรือเปล่า ฉันเดาว่าเด็กนั่นแค่พลัดหลงไปผิดทาง แล้วแกก็ดันไปทำเรื่องที่มันใหญ่โตซะละมั้ง น่าขยะแขยงจริงๆ นี่ นี่ขอตบสักป้าบเถอะ ถ้าแกไม่มาตัดหน้าฉัน ฉันก็จะกลายเป็นภรรยาของตระกูลเย่ทันที อี้ ขอตบเถอะ แก้แค้น อ่อนไป นี่ตบสวนแม่งเลย บอก หน้าโยกไปดิ เออ ถ้าจะตบกันขนาดนี้ เอาไม้หน้าสามมาฟาดเลยดีกว่า โอ้ย ตบทีขาอ่อนเลย นะ นี่แกทำอะไร หืม พูดสักทีสิ เอ๊ะ รู้สึกว่างานนี้กูจะซวยแย้ว ก็จบไปแล้วครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ ไปหานอนดีกว่า ปิ๊งปอง